สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะขอให้ผมเล่นเซตสีแดงให้ โอเค จัดไปเลยครับ อันดับแรกก็ไปดูปืนก่อนนะ ส่วนใหญ่สีแดงนี่ผมมีเยอะนะทุกคน ส่วนใหญ่จะมีแต่สีแดงกับสีเหลืองนะครับ นี่ฮะกระบอกแรกพระเอกเลย M4 ครับ M4A1 skin โคตรสวยนะ อันนี้ผมเพิ่งทำเป็นคลิป 2-3 คลิปที่แล้วเอง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสกานะทุกคน อันนี้เป็นแม่นยำ2นะ แล้วก็ลดอัตราการยิงด้วยนะ <laughs> ซึ่งผมว่ามันน่าจะยิงไม่รัวนะ เผลอๆผมอาจจะไม่เล่นด้วยก็ได้ครับ แต่ถ้าเจอหยิบผมก็อาจจะเล่นอยู่นะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ฮะ FAMAS ครับทุกคน มาเป็น damage 2ฮะ magazine 1แล้วก็ลดระยะฮะ skin สีแดงโคตรสวยอยู่นะ ต่อไปก็มีอันนี้ฮะ AUG นะทุกคน AUG นะ สีส้มเลย แต่ผมหลังๆนี่ผมค่อยได้เล่นปืน AUG อะยิงไม่ค่อยโดน <laughs> ต่อไปนี่ฮะปืนพาราฟอร์มที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปืนที่แบบว่า โอเคที่สุดแล้วนะเท่าปืนที่ผมว่าลากหัวง่ายที่สุดละสำหรับผมนะ ต่อไปก็ มีปืนอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ นี่ไง ปืนยิงใกล้คือ MP5 นะทุกคน skin นี้ผมว่ามันก็มีสีเหลืองๆหน่อยนะ ผมก็เลยไม่นับนะ ผมก็เลยเอา skin นี้ดีกว่าฮะสีแดง แล้วก็ VSS ครับทุกคน อันนี้ก็แดงหรือเปล่า <laughs> เอาไปว่าสีแดงด้วยนะ แล้วก็นี่ฮะ P90 ครับทุกคน ซึ่งเป็นปืนที่ลากหัวได้อยู่นะ ยิงใกล้ก็ได้ยิงไกลก็ได้ครับ แล้วก็ปืนสุดท้ายก็คือนี่ฮะ ทอมสันนะทุกคน ซึ่งเป็นอีกปืนหนึ่งที่สวยมากเหมือนกัน แม่นยำ1 magazine ครับ แล้วก็ลด reload ครับ ซึ่งปืนยิงใกล้อาจจะเล่น P90 กับทอมสันนะทุกคน ไป เราไปเจอกันในคลิปดีกว่าครับทุกคน ไป let's go โอ้โห อยู่แดนชำระบาปเลยทุกคน เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ อันดับแรกผมลงเจ็ตสกีก่อนแล้วกันครับ ไม่รู้ผมจะลงไปเจอปืนพาราฟอร์มหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าได้ปืนสกานี่ชิบหายเลยนะ แล้วอัตราการยิงด้วยครับทุกคน
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ไม่มีคนครับ ดีครับ จะได้ฟาร์มยาวๆนะ หรือว่ามีคนว่ะ โอเคไม่มีครับ เดี๋ยวผมขอเก็บปืนก่อนละกัน
ได้ปืนแล้ว
โอเคได้พาราฟอร์มฮะเอ้ย มีเสียงเท้าครับ ไม่มา จะหนีไปไหน เอาไอ้เสื้อขาว โอ้โห แตก2ตัวครับ เฮ้ย เมื่อกี้มีตัวหนึ่งวิ่งไปฝั่งนู้น เฮ้ย ผมลืม โอ้ย ตั้งไอ้วอ ตั้งไอ้วอ มาดิ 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 ลืมไปนะ XM8 <laughs> มันไม่ได้สีแดงนะ เดี๋ยวผมจะเอาทิ้งนะทุกคน
Triple kill.
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งอ้อมมาฝั่งนี้นะ นี่ไง โอ้โห แม่นยำ2นี่ เล่นแต่แม่นยำ2ว่ะ เอ้ย แตกหัวครับ หัวแตกเลย ปกติผมเล่น ปืนพาราฟอร์มตั้งแต่แม่นยำ2นะทุกคน จู่ๆมันเล่นแต่แม่นยำ1มันก็ดูแปลกๆไงไม่รู้นะ
Quadra kill.
<laughs> ลากไม่ค่อยติดเหมือนกัน มาแล้วตอนนี้ได้สีเขียวแล้วครับทุกคนกล่องศพก็สีแดงเหมือนกันนะ ได้แล้ว MP5 ครับทุกคน แต่ MP5 ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งไม่เน้นหัวเน้นตัวก็ตายโอ๊ยมีเข็มฉีดยา เอาเข็มฉีดยามึงมา
Dominating.
เอาเข็มฉีดยามึงมาให้กูดีกว่า
ไปที่คลังแสง
<laughs> เอาเข็มฉีดยาโอ้โหกระเป๋าเต็มอ่ะ อ๋อเอาชิบะเกตทิ้งดีกว่าครับเผื่อเพื่อนเขาจะมาเก็บนะ ไม่เอา MP5 ดีกว่ามั้งเนี่ยต้องไปหาปืนอื่นเล่นนะมีกระเป๋าไหม โหไม่มีกระเป๋าอ่ะทุกคน เอาไงดีเนี่ย ไม่ซื้อแล้วกันฮะเดี๋ยวผมไปซื้อร้านค้าสีม่วงข้างในดีกว่า น่าจะมีกระเป๋าครับ และแล้วก็ ซื้อเหรียญล่าครับทุกคนเจอวงแดงใกล้ๆเลยมันชุบกันอยู่น่าจะเป็นตี้นี้เป็นเศษเหลือ เอาเบอร์4เข้าละ เดี๋ยวผมปล่อยให้เบอร์4เขาฆ่าดีกว่า มันชุบเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนน่าจะลงที่เก่าแน่นอนละ <laughs> ผมดักรอไอ้คนที่มีปืนลงมาดีกว่า เอา1แลก3ผมว่าสบายฮะ <laughs> เอาตัวนั้นให้เบอร์4ไปฮะผมรอดักตัวนี้ดีกว่า3คน มันต้องลงมาสักคนดิ มันต้องมีคนหิว ชุบได้ยัง ชุบได้แล้วนี่ ทำไมยังไม่มีใครมาเลย <laughs> ไม่มีใครมาจริงดิ อุตส่าห์รอ โอ้โหไม่มีใครมาจริงด้วยครับทุนเพื่อนยิงตายไปละ เมืองนี้จะลงเมืองนี้หรือเปล่าเนาะเมื่อกี้ไม่ลงตรงนั้นน่าจะลงตรงนี้นะครับ นี่ไงเสียงเท้า มันลงตรงนี้จริงด้วยครับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ขอฟังเสียงเท้าก่อนนะมีกี่คนวะ มาแล้วหนึ่งคน <laughs> มันก็ค่อยย่องว่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไม เสียงมันกับสองคนวะเนี่ย เฮ้ยสองคนจริงด้วยต้องถอยละ ถอยมาตั้งหลักก่อนถอยมาตั้งหลักก่อน โอ้ยถ้าได้เล่นลูกซองนี่มั่นใจอยู่นะ MP5 ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> เจอลูกซองแม่นเจ็ดนี่แตกแน่ เอ้ามันขี่รถหนี เอ้ยมันเห็นผมป่ะ อุ้ยหัวไม่แตกอ่ะ หัวไม่แตก หัวไม่แตกโห ดาวไปดิ ชาร์จดีกว่าครับ โอ้โห ซ้ำอุ้ยมันโหนี่มันอันตรายลูกซองก็บอกอันตราย <laughs> ถอยถอย สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ถอยไปตั้งหลักก่อนนะ ถอยไปตั้งหลักก่อน อุ้ยมันมาทางขวาทางซ้าย โหไอ้เหี้ยมึงเห้าจัดอะมึงปามีดเลยนะ <laughs> เดี๋ยวไม่เล็งโดนหัว เหี้ยกูเกือบตาย
Rampage.
เกือบได้คอนเทนต์แล้วไงกู เกือบโดนมีดปลาใส่ตายเนี่ย เรียบร้อยครับปาระเบิดอยู่ สวยงาม
Killing spree.
ใช่ปะนั่นไง แม็ก7จริงด้วยฮะลูกซอง เดี๋ยวลูกซองกระบอกนี่ประมาทไม่ได้แล้ว <laughs> MP5 สู้ไม่ไหว โอเคครับกระสุนก็จะหมดละผมไปหาศพก่อนดีกว่า มาละมันกับตรงเพื่อนจะมีคนครับทุกคน กะจะฟาร์มของยาวๆซะหน่อยนะ เก็บกระสุน MP5 มาได้มานิดเดียวเองอะ โทรศัพท์ร้อนและกระตุกมากด้วย ไอจริงผมไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่นะ ชน ปั้งโอ้ยเหี้ยไม่โดนได้ไงเนี่ยเฮ้ยกดออกเฮ้ยกดออกไม่ได้ว่ะ โอ้โหอีเวนเออ <laughs> มันกดออกไม่ได้ โอ้ตายฟรีเลยกู โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ตายฟรี โทรศัพท์มันร้อนแล้วมันเล่นไม่ได้นะเนี่ยมันเล่นไม่ไหวจริงๆมาเกิดใหม่มาอีกรอบนึง P90 แบบ ทอมสันน่าจะไหวอยู่นะ <laughs> คือมั้งนะ อุ้ยมันกับเบอร์3เขาจะไล่โคนว่ะ ผมต้องไปช่วยไหมเนี่ยเอ้ยมันไม่ค่อยยิงกันว่ะ มันปล่อยเพื่อนผมยิงวะเนี่ย เฮ้ยมันมีปืนด้วยแต่แรกนึกว่ามันไม่มี เข้าหัวหนึ่งนัด เข้าหัวสองนัด ไม่เข้าหัวไม่เข้าหัวมันต้องเน้นหัวนัดหนึ่ง เข้าอีกหนึ่งนัด โอ้โหโดนเพื่อนเขายิงตายเลยว่ะ โอ้มัน <laughs> เลยซ้ำอย่างวะเนี่ยอย่าเห็นหน้าคนโดนเพื่อนเขาล้าซะหน่อยหน้าตาเป็นไงวะ อุ้ยปืนอาร์ครับทุกคน แต่กระสุนมีน้อยมากอะ เพื่อนเขาน่าจะเก็บไปหมดละ กระสุนแค่84เองหรอคนเหลือตั้ง15คนอะโคตรเยอะ เอาไงดีเนี่ยต้องเอา MP P90 ยิงมั้งเนี่ย <laughs> วงดำมันแบบนี้อยู่บนเขาครับ เฮ้ยมันตรงนี้ผมตายนี่หว่า เฮ้ยนี่ไงตัวนึง โอ้โหกว่าจะตาย <laughs> กว่ามึงจะตายอุ้ยเบอร์3ดาว โอเค แตก กันมาได้ตัวนึง อุ้ยมันยิงมาอุ้ยเอ้า อาผมหาย อุ้ยเดี๋ยว น่าจะลั่นนั่นไงผมว่าละ ลั่นจริงด้วย โอเคสวยงามครับเข้าวงดีกว่า หลายตี้อยู่นะ ปล่อยมันยิงกันไปก่อนครับผมขอเข้าวงก่อนดีกว่า โอเคเหลืออยู่9คนครับ อุ้ยเดี๋ยวมันชุบใครวะ ชุบได้ไหม อุ้ยมันชุบไม่ได้มันตายละ เอา ลาดดีรออะไร ลาดมาได้ตัวหนึ่ง กูไม่ตายว่ะ กระสุนใกล้จะหมดแล้วด้วย โอ้โหชิบหายละ โอ้ยโดนชาร์จปะเนี่ยกู เดี๋ยวอยู่คนเดียว <laughs> ไอหัวไก่เอ้ยชิบหายแล้วกู ขวาก็มาครับซ้ายก็มี มันดันเข้ามาแล้วว่ะ อยากได้ลูกซองอ่ะ <laughs> P90 ระยะใกล้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ะ อุ้ยตกใจใครเบิ้ลเสียงรถวะเนี่ย อันนี้มันคือมึงให้กำลังใจกูใช่ไหม มันมาแล้วโอ้โหเฮ้ย เบิ้ลเสียงรถสักดังเลยนะ <laughs> มึงไว้อะไรกูใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่สไนเหรอวะไอตัวนี้ที่มันยิงทะลุไอวอลแน่เลย โอ้ไอเวนมันโชว์สเต็ปเทพแล้วเนี่ยต้องดูสักแป๊บหนึ่งนะ ไอตัวนี้มันก็เอาเรื่องอยู่นะ เอาโดนไม่มุงกัดเอา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่า มันลมตัวเดียวนะ โอเคแตกฮะ <laughs> ได้ top 3ครับทุกคน top 4